ดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้นี่กินตีนี่เอามาเยอะมาก
สวยอ่ะ sorry เป็นแม่ แม่สวยลูกสวย ผมมา ผมมาเมื่อกี้ต่อเหรอผมมา ให้มาด้วยเหรอโอ้โห หลบแล้วเป็น
โอเคโอเค เนี้ยสวยมาก ไม่ตลกตอนอมยิ้มมาสวย ตอนอมยิ้มมาสวย
กินเดินแบบเดี๋ยวก้าวสั้นเดี๋ยวก้าวยาวอ่ะ หน้าใช่ไหม
หน้า
อย่าลืมนะเสียนะเสีย
เต็มอิ่ม
เต็มเต็ม ปี
อะไร